เรื่องนิพพานเนี่ย ใครเปรียบเทียบให้ฟังก็มันก็เหมือนกับว่า เราก็อยู่ในที่สบายของเราอะนะ คราวนี้เราก็ไปเที่ยวป่ากัน คราวนี้ได้ข่าวว่าเขาไปเที่ยวป่าเข้าป่าใน ห้วยไม้ขมิ้นอย่างเงี้ย ป่าลึกเข้าไปถึงพม่ามันเป็นป่าใหญ่ใช่ไหม ก็อยากไปเที่ยวพอเข้าไปก็จะเจอลำธารที่สวยงาม เจอเหล่าสัตว์เหล่าแมลงเหล่าผีเสื้อเหล่านกโผบิน เหล่าน้ำตก กล้วยไม้หน้าฝนเนี่ยโอ้โหมันออกมามันหอมมันสดชื่นน่ะมัน ในป่าแล้วเสียงร้องเจ็บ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 มันเป็นไง มันเหมือนสวรรค์นะ มันมีความสุขอะนั่งคุยกันจิ้งกังคุยกันดูอยู่ดีอะไรเงี้ย เราเที่ยวจนเพลิน บ่ายคล้อยเย็นแล้วเราก็กลับกัน แต่ปรากฏว่า จำทางกลับไม่ได้ นะ จำทางกลับไม่ได้เมื่อจำกลับไม่ได้ ความมืดก็เข้ามาเยือนโรยลาลงแกว่าไงเดือดร้อนไหม เดือดร้อน ตายละแรกๆอ่ะแต่ยังโอเค ก็ยังค้างในป่าก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาทางออกใหม่ก็ยังมีโอเคกันอยู่ ยังมีอาหารกันอยู่ อยู่มาอีกวันก็หาทางออกอีกคราวนี้อีกวันหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ชมป่าแล้วท่าน มันมีการหาทางออกอย่างเดียวถูกต้องไหม หาทางออกทั้งวันก็ออกไม่ได้ ทำไงคราวนี้ความทุรนทุรายเกิดไหมเกิด ก็ป่าเป็นสวรรค์ไม่ใช่เหรอท่าน และสวรรค์ในป่าหายไปไหนแล้วล่ะ เมื่อไหร่ท่านรู้ว่าหลงป่าเมื่อไหร่นะ ท่านก็ เห็นป่าเป็นนรกแล้วล่ะ งั้นป่ามันไม่ใช่นรกและไม่ใช่สวรรค์นะ เวลาท่านเข้ามาชมป่าแล้วความถูกใจเนี่ยมันสวรรค์ แต่พอท่านเกิดหลงอ่ะออกจากป่าไม่ได้ ท่านดิ้นรนที่จะหนีออกจากสวรรค์ของท่านแล้วล่ะแสดงว่านั้นไม่ใช่สวรรค์แล้วล่ะ ป่าไม่ใช่สวรรค์ละป่าเป็นนรกสำหรับท่านแล้วนะไม่งั้นท่านจะทุรนทุรายหนีออกทำไมว่าไหมฮะ นั้นถ้าเรามาดูตรงนี้แล้วเห็นชัดว่าป่านี่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย ป่าไม่ใช่สวรรค์และป่าไม่ใช่นรก ทั้งนรกและสวรรค์เกิดจากเราเนี่ย ยัดเยียดให้กับป่า เหตุที่ยัดเยียดให้เพราะอะไรเพราะเราต้องการที่ออกจากป่า เราลืมไปว่า เรามาเที่ยวป่าเนี่ยป่ามันมีความสดสวยมันเปรียบเหมือนสวรรค์ไม่อยากกลับบ้านเลย แต่พอถึงเวลากลับบ้าน กลับไม่ได้ ออกไม่ได้มันหลงป่าไอ้ที่สวรรค์น่ะที่ไม่อยากกลับบ้านตอนแรกอ่ะ เป็นไง มันคือนรก มันจะทุรนทุรายจะวิ่งหนีออกจากป่าหาหนทางออกจากป่า หาไปเถอะ1 วัน1 อาทิตย์1 เดือน นะ3 เดือนครึ่งปี1 ปีออกไม่ได้แกก็จะดิ้นรนที่จะหาออกทางออกจากป่า เพราะว่าแกหลงป่า คนเราเมื่อรู้ว่าหลงนะมันจะทะเยอทะยานที่จะหนีออกจากความหลงเช่นนี้แหละ มนุษย์เราก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อไรที่เรายังไม่รู้ว่าเราหลงนะ เราจะเพลินกับป่าโดยไม่มีที่สิ้นสุด เราจะเพลินกับรูปรสกลิ่นเสียงที่เกิดกับ ป่าอารมณ์ที่เราผัสสะทางตาหูลิ้นจมูกกายใจเนี่ยท่าน แต่เมื่อไหร่ที่ท่าน รู้ว่า หลงแล้วนะ โอ้มันจะตาลีตาเหลือกอ่ะมันฝึกกันจาปางเป็นปางตายเลยแหละเพื่อที่ออกจากวัฏฏะนี้ให้ได้เพราะมันรู้ว่าหลง มันจะหาวิธีทางก็เหมือนเรากับอยู่ในป่าเนี่ย มันต้องหาทางออกจากป่าให้ได้การออกจากป่านี่ก็คืออะไร ภาวะที่จะ มุ่งหน้าไปสู่นิพพานนะครับ พอใจไหม มุ่งหน้าไปสู่นิพพาน แต่ท่านหาไปเถอะ ท่านหาทางออกจากป่าไม่ได้หรอก หาไปเป็นชาติแล้วก็ไม่ได้10 ชาติก็ไม่ได้100 ชาติก็ไม่ได้ เข้าใจไหมฮะ ท่านหลงอะไรเนี่ย หลงป่า หลงอะไรใช่
อืม ลงเยอะเยอะ
ถ้าเราพื้นๆก็เหมือนว่าเราเนี่ย หลงป่า แต่ไม่ใช่หรอกท่านหลง ที่ท่านหาทางออกจากป่าเนี่ยเพราะท่านหลงรูปรสกลิ่นเสียง หลงครอบครัว หลงวัตถุ หลงอะไรทุกอย่างอะที่มันอยู่อีกฟากหนึ่งของป่า เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในป่ากับท่าน มันอยู่คนละฟาก ที่ท่านหลงอยู่ ท่านดูแค่หลงป่าแต่จริงๆท่านไม่ได้หลงป่า ป่าไม่ได้ทำให้ใครหลง ป่าไม่ได้เป็นสวรรค์และป่าไม่ได้เป็นนรก ท่านสร้างนรกและสวรรค์ขึ้นมาด้วยใจท่านเองนั่นเพราะท่านหลงหลงอะไรรู้ไหม ก็หลงครอบครัว หลงวัตถุ หลงความห่วงใยหลงตัณหาที่ผุดขึ้นมาด้วยจบจากการปรุงแต่ง ป่านี้คนที่บ้านจะเป็นยังไง ป่านี้ธุรกิจจะเป็นยังไงป่านี้แม่อีหนูจะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไงโน้นจะเป็นยังไงท่านพยายามที่จะ ออกจากป่าเพื่อที่จะไปหาสิ่งเหล่านี้แต่หาก แต่ท่านดูสิ่งเหล่านี้เป็นนิพพานก็คือการออกจากป่า เดี๋ยวข้าจะพูดให้ฟังละเอียดอีก ถูกต้องไหม
ครับ
สรุปแล้วเราดูคร่าวๆได้ว่าตัวที่เราหลงไม่ได้หลงป่านะแต่เราหลงยึดกับสิ่งที่เรา เคยมีก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในป่า แล้วเราก็ทะเยอทะยานที่จะออกไปจากป่าเพื่อจะกลับไปหาสิ่งที่เรายึด บ้านเราเมียเราลูกเราผัวเรา เห็นความหลงมันซ้อนลงไปไหม จริงๆถ้าพูดอย่างนี้เราหลงป่าไหม
ไม่หลง
เราไม่ได้หลงป่าเลยแต่เราหลงในวัฏฏะและหลงในอัตตาหลงในวัตถุหลงใน สิ่งที่เรามีเขาเรียกหลงในสัญญา ถูกต้องไหมฮะ แล้วเราจะทำไงดี
ไม่เข้าใจนะ
มันเข้าใจไม่ได้หรอกเพราะงั้นเราก็พยายามหาทางออกจากป่า หาทางออกไปแล้ว5 ปี 10 ปี 20 ปีจนเป็นทาซาน ไปเจอทาซานอีก นั่นไงทาซานทาซานคนนี้แหละ ที่จะนำเรา ออกจากป่า ไอ้ทาซานนี่ก็คือพวกครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั่นแหละ พวกนักพจน์เจ้าสำนักทั้งหลายนั่นแหละเป็นทาซานเพราะเขาย่อมรู้ดีที่จะออกจากป่าได้เราก็เลยเข้าไปสมัครเป็นลูกศิษย์ โอ้ท่านเป็นทาซานเป็นผู้ที่เยี่ยมยอดเป็นผู้ที่นำเราออกจากป่าได้แน่ พออยู่กับเขาอยู่ทาซานนานๆที่สุดแล้ว ต่างคนต่างหาทางออกจากป่าถึงได้รู้ความจริงว่าไอ้ ทาซานตัวนี้ที่จริงมันก็คือไอ้คนที่หลงป่ามาก่อนกูนี่แหละ มันหลงมาก่อนมันหลงอยู่นานมันก็เลยเป็นทาซานและตัวมันเองก็ออกจากป่าไม่ได้เพียงแค่มันอยู่มานานรู้งาน พอแกรู้อย่างเงี้ยแกจะตามมันไหม แกก็ไม่ตามแกก็หาทางออกของแกเองใหม่และแกก็จะเป็นอะไรทาซานคนต่อไป ก็จะมีคนที่หลงป่าเข้ามาอีกแกก็จะชี้แนะที่สุดเขารู้ว่ามึงก็หลงมาเหมือนกันนั่นแหละเขาก็แยกกันไปเพราะงั้นนะในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ทาซานเยอะชิบหายเลย และทาซานก็ชี้ให้ออกจากป่าทั้งนั้นเลยนะ แต่ตัวเองออกจากป่าไม่ได้หรอก เพราะไม่รู้วิธีการการออกจากป่า มันได้ชื่อว่าเป็นทาซานเป็นผู้นำทางการออกจากป่า แล้วพวกเราก็หลงทาซานด้วย ไอ้พวกนี้ตัวดีนักเลยเป็นพ่อค้าคนกลางทางที่ตัวเองหลงออกจากป่าไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็พยายามโน้มน้าวเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ย พาออกจากป่า เพราะการออกจากป่าคือนิพพานแต่จริงนิพพานไม่หรอกมันหลงยึดในฟากนู้นต่างหากเขาเรียกหลงนิพพานไปหานิพพานที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆนิพพานไม่ได้อยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่นอกป่าไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่เพราะความที่เราหลงในป่านั่นแหละ ที่เราเข้าใจหลงนั่นแหละ จริงๆเราหลงอัตตาและหลงอุปาทานที่เรายึดอยู่ฟากนอกป่าต่างหากก็คือยึดหลงยึดนิพพานที่เขาว่ามา พอใจไหมฮะ ท่านอยู่มานาน จนถึงที่สุดแล้ว ท่านมานั่งพิจารณาเนี่ยเราก็จากมานานแล้วล่ะ เราหลงมาตั้งนานแล้วล่ะ เราอยู่มาตั้ง 40-50 ปีแล้วล่ะ มันจะเกิดอาการอะไรขึ้นมารู้ไหมถ้าเกิดการพิจารณาขึ้นมาจากการที่เราหาทางออกมาตลอด50 ปีอย่างเงี้ย ภาวะเจโตจะเกิดขึ้น เจโตจะเกิดขึ้นได้ก็คือเมื่อไหร่ที่เราพัก แล้วก็มาพิจารณาในสิ่งที่เรากระทำนั้นๆเราทำมาจนเหนื่อยอ่อนแล้วต้องเหนื่อยอ่อนจริงๆแล้วทุกซอกทุกมุมแล้วยังหาทางออกจากป่าไม่ได้แล้วมานั่งใคร่ครวญในริมธารหนึ่ง มานั่งใคร่ครวญที่ไหนไม่ได้ใคร่ครวญการออกจากป่าหรอกแต่ใคร่ครวญตัวเองว่าทำไมถึงหาทางออกจากป่า ทั้งๆที่เราก็อยู่มาได้ตั้ง50 ปีอ่ะก็ไม่ได้ตายมันอยู่ได้50 ปีด้วยการทะยานออกจากป่าแล้วท่าน แล้วมันยังออกไม่ได้ แล้วเราก็เหนื่อยกับการหาหนทางออกมามากเลย แล้วทำไมเราไม่อยู่กับป่าไปล่ะ ป่านี้คนที่บ้านก็คงตายกันหมดแล้วมันคงลืมเราหมดแล้ว จริงๆแล้วเราอยู่คนเดียวแต่หาก เราไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละที่มีมันเป็นแค่ความทรงจำที่เราละจากเขาไม่ได้แต่หาก วันหนึ่งท่านจะต้องตายไปคนเดียวจากไปคนเดียว ไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีอะไรทั้งสิ้น เมื่อท่านรู้ตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยท่านอยู่ในป่าเนี่ย ท่านจะวางใจได้ว่า จริงๆแล้ว เรากำลังดิ้นรน ไขว่คว้าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ทำไมเราไม่ยอมรับว่าเราอยู่กับป่าได้ทำไมไม่ยอมรับว่าเราหลงป่าอยู่ได้ทั้งที่หลงเราก็อยู่ได้ ถูกต้องไหม ทำไมเราอยู่ได้โดยไม่ตายทำไมเราอยู่ได้โดยการแสวงหาให้เหนื่อยดิ้นรนมากมายขนาดนี้ เมื่อหวนคิดเช่นนี้แล้ว ถ้ามันตัดใจได้กำลังมันมากพอ มันก็จะอยู่กับป่า กูไม่หาทางออกอีกแล้วกูพอแล้วกูเหนื่อยแล้ว ยอมตัดใจเหอะฝั่งโน้นอะ ทิ้งเราแน่นอนแล้ว คงไม่มีใครมาหาเราแล้วและเราไม่มีปัญญาที่ไปหาเขาแล้ว เมื่อแกตัดใจเช่นนี้ได้นะแกก็อยู่กับป่า แกไปหาไม้มาสร้างบ้านสร้างมนแล้วก็นอนดูเมฆไม้ นอนดูนก แกก็จะเห็นชัดว่า ป่าที่แกหนีมา50 ปีอะ ความสวยงามมันก็เหมือนกับวันแรกที่แกก้าวเข้ามาแล้ว สายลมแสงแดดเหล่านกร้องไพเราะ กลิ่นกล้วยไม้ดอกไม้ ละลวยสายน้ำก็ยังรินเหมือนเดิม จริงๆสวรรค์เนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นี่แหละแต่แกหนีหายมันไปเอง เมื่อคนเรามันลงใจได้เนี่ยมันก็อยู่ในป่าต่อไป นั่นแหละ ผู้ที่ปรงใจเช่นนั้นแหละเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ออกจากป่า ผู้ที่ออกจากป่าก็คือยอมรับว่าตัวเองหลงแล้วก็อยู่กับป่ามันอย่าง เข้าใจ พอใจไหมฮะ นั่นแหละเป็นผู้ที่ออกจากป่า สภาวะที่อยู่กับป่าคืออยู่กับป่าไปนั่นแหละ อยู่กับป่าไปด้วยความที่แกแก้ไขอยู่สุดที่สุดแล้วหาไม่ทางออกไม่ได้แล้วและพึงยอมรับมันเมื่อยอมรับแล้วแกก็อยู่กับมันได้โดยที่แกไม่เดือดร้อน ความเล่าร้อนแห่งจิตก็จะไม่มีนั่นแหละมันสงบลงเย็นลงคลายลงความสุขก็จะเกิดขึ้นทั้งที่แกก็ยังหลงอยู่ในป่านั่นแหละ นั่นประกอบขึ้นไปอย่างนี้นั่นภาวะเช่นนั้นแล้วเขาเรียกว่าภาวะแห่งการนิพพาน นิพพานก็ไม่ได้ไปไหนเลย มันก็อยู่ในสิ่งที่แกหลงนี่แหละแค่แกออกจากอาการหลงนั่นเอง เมื่อแกหลงแล้วแกอยู่กับสิ่งต่างๆอย่าง ธรรมชาติธรรมดา ไม่มีใครวิเศษวิโส นะ แกอยู่ไปจนตายคาป่า แกก็ไม่ทุรนทุรายเพราะแกได้ตายไปก่อนที่แกจะตายซะแล้ว ก็คือหยุดการดิ้นรนหยุดการแสวงหาที่จะ หาทางออกจากป่า นั่นแหละคือการออกจากป่า